สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับมิ้นมิลเลียนใน Mint Million Channel วันนี้นะคะมิ้นมิลเลียนก็จะพามาดูการติดตั้งหินนะคะสำหรับงานตกแต่งบ้านงานออกแบบนะคะ เป็นหินอ่อนนะคะ เป็นหินอ่อนจริง ชื่อว่าหินอ่อนแบล็คมาคิวน่าชื่อดูหรูหราหมาเห่ามากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าหินแบล็คมาคิวน่าเนี่ยมิ้นมิลเลียนใช้ในการทำอะไรนะคะ มาเลยค่ะทางนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหินอ่อนนะคะแบล็คมาคิวน่าเป็นหินจริงเลยนะคะ เป็นหินที่เป็นลายจากธรรมชาติ จะเป็นหินสีดำที่มีลวดลายสีขาวแบบนี้เลย จะเป็นลายเส้นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะใช้การเจียริมลบคม 5 มิลแบบโมเดิร์นนะคะ ก็จะเป็นเห็นไหมคะว่าจะเป็นรูปตัดลบคมแบบนี้ เป็นเจียลบ 5 มิลลบมน 5 มิลนะคะ แล้วก็เราสั่งหินมา 2 แผ่นนะคะ เพราะว่าด้วยข้อจำกัดของหินอ่อนเนี่ยคือมันเปราะและแตกง่ายนะคะ ฉะนั้นความยาว 3 เมตรกว่าเนี่ยมันไม่มีบล็อกไหนที่มันยาวขนาดนี้นะคะ เราก็เลยต้องสั่งเป็น 2 ชิ้น ก็จะมีรอยต่อนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังโอเค สวยอยู่เพราะว่าเราคิดมาแล้วนะคะ รอยต่อนี้ก็จะอยู่ตรงกลางตู้เลยนะคะ สำหรับหินสำหรับการตกแต่งหินแบล็คมาคิวน่านี้นะคะ ก็ออกมาสวยถูกใจ อันนี้เป็น top TV ที่สามารถถ้าเกิดอายุหินนานๆไปเนี่ยพอมันเป็นหินจริงใช่ไหมคะ ทุกคนสามารถที่จะใช้กระดาษทรายสำหรับขัดน้ำขัดหินนะคะ เอามาทำเอามาขัดให้หินเนี่ยมีความวิ้งความเงาได้อยู่เสมอเลย สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นลามิเนตหินอ่อน คือเป็นลายหินอ่อนค่ะ เป็นลามิเนตลายหินอ่อน สีแบล็คมาคิวน่าเมื่อกี้พาไปดูหินแบล็คมาคิวน่านะคะ แต่ตอนนี้คือเป็นลามิเนต อันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน มีลวดลายสีขาวเหมือนกันเลยสำหรับลามิเนตลายนี้สีเดียวกับหินแบล็คมาคิวน่าข้อดีของมันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องน้ำหนักค่ะ น้ำหนักเบามาก เป็นแผ่นบางๆ แผ่นประมาณ 4 มิลนะคะ แผ่นบางๆ แล้วก็ราคาสบายกระเป๋าค่ะ หินอ่อนแท้เนี่ยจะมีราคาสูงกว่าเยอะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นลามิเนตราคาก็จะเบากว่านะคะ เหมือนน้ำหนักของมันก็คือเบาเหมือนกันแต่ว่าข้อจำกัดของมันคือมันแผ่นบางๆใช่ไหมคะในการประกบกัน2แผ่นตรงมุมอย่างเงี้ยก็จะเห็นสันนิดนึงแล้วก็ค่อยมาเก็บงานโดยการแต้มสีนะคะ เป็นการเก็บงานสีอีกทีนึงนะคะสำหรับตัวลามิเนตตัวนี้นะคะ ใช้สีเดียวกับ top หินสีดำเมื่อกี้นี้เป็นหินจริง เพราะว่าเนื่องด้วยว่าลามิเนตตัวนี้ดีไซน์ให้เป็นซุ้มค่ะ เห็นไหมดีไซน์ให้เป็นซุ้มแบบนี้เลย พอมาดูภาพรวมกับชุด top หินแล้วนะคะ มันก็จะเป็นดูเป็นชุดเดียวกัน แต่ทำไมเราถึงใช้ลามิเนตก็อย่างที่บอกไป save งบในกระเป๋าลูกค้าค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวด้านบนชุดด้านบนเนี่ยใช้หินจริงก็ได้ แต่หนึ่งก็คือ save งบให้ลูกค้าสองคือ save ความปลอดภัยใน อีกในนึงก็คือ save ความปลอดภัย เพราะว่าอยู่บนเหนือหัวเนี่ยจริงๆอ่ะสามารถติดหินได้นะสีดำได้ติดหินจริงได้ แต่อ่ะ save ความปลอดภัยด้วย save เงินด้วยก็จะเป็นใช้เป็นลามิเนตแทน แต่พอมาดูภาพรวมแล้วค่ะ ในชุดเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ มันก็ดู compact ดูสวยงามเป็นชุดเดียวกัน สำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท kingspace Design ให้เรานะคะ Mint Million ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอสวยๆ เป็นความรู้เป็นข้อมูลให้ทุกคนได้ดูแบบนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องหินลายหินอ่อนนะคะ หินแบล็คมาคิวน่าสามารถที่จะเอามาใช้หินจริง มาใช้ผสมผสานกับลามิเนตลายหินทำให้ save เงินในกระเป๋า save งบให้ลูกค้านะคะ ให้ทุกคนสามารถประหยัดไปได้แบบเป็นเท่าตัวเลยอะอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ความรู้สาระเกี่ยวกับเรื่องบ้านดีๆ แบบนี้ในทุกช่องทางการติดต่อ Mint Million Channel นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย